ช้างพัง สี่ยายอยู่ในป่าใหญ่ ยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพงในใจ เดินลำธารเย็น
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ
สบายไม่
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ
ลมพัดไผ่
วันนี้เข้ามาในบ้านป่าจุดที่ยายขมูลกับยายมาลีอยู่ครับ
เสียงนกสายร้อง
เป็นอยู่เป็นจุดอาอาหารกลางวัน จุดกองกล้วยหยวกกล้วยของยายครับ ตอนนี้สามยายมาอยู่จุดนี้ อยู่ติดกับเรือนอาหารด้านหน้าตรงนี้ครับ ยายคูณ เล่นโคลนเสร็จแล้วครับกำลังจะขัดตัว <laughs> ขัดแล้วครับไม่ใช่กำลังขัดละ เมื่อกี้เล่นโคลนครับส่วนยายคำมูล กับยายมาลีครับเล่นเสร็จแล้ว ตัวสวยงามเลยครับสครับด้วยโคลน <laughs> สักพักหนึ่งก็อาจจะ เดินขัดตัวแถวๆนี้ครับ วันนี้มาดูยายในบ้านป่า ที่อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฝนครับ เมื่อวานฝนตกมาดินก็ชุ่มเย็นเลยครับ ยายก็ได้เล่นดินเล่นฝุ่นละ อ่าเล่นดินโคลนครับไม่ดินฝุ่น <laughs> อันนี้ยายทำดินฝุ่นขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวไปดูยายคูณครับยายคูณขัดตัวอยู่ตรงเรือนอาหารจุดตรงนู้นครับ ส่วนยายคำมูลก็ หาเตะดินฝุ่นเล่นอยู่ หลังจากเล่นดินโคลนเสร็จ <laughs> ยายมาลีเองก็ ก็ก็เต็มไปด้วยโคลนเหมือนกันครับด้านหลัง สภาพฝนที่ตกมาแล้วก็หยุดครับ หลังฝนตกนะครับฟ้าหลังฝนครับ ยายก็จะมอมแมมอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูยายคูณขัดตัวกันครับ
เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้ ชีวิตเรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่ สุขใจไม่หาย เสียงนกร้องไกลดังเพลงกล่อมใน ยายคำมูลชอบเล่นน้ำลำธารใส ยายมาลีชอบกินใบไผ่ในป่าใหญ่ ยายคูณหลับ ใต้ร่มไม้ไม่ไกล ยายคำแพงยิ้มสบายหัวใจเบิกบาน เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไไม้ ชีวิตเรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่ สุขใจ
การขัดตัวของยายครับรูปแบบหนึ่งก็คือ ยายจะใช้งวงครับหยิบท่อนไม้เล็กๆนะครับ
เสียงนกร้อง ดังเพลงกล่อม
มาขัดตามซอกของกะโหลกศีรษะของแก้มของคาง ของปากครับ เมื่อกี้ยายก็หยิบ กิ่งไม้ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ครับมาขัดฝั่ง ซ้ายมือของยายละ เดี๋ยวยายคงมาหยิบอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะขัดฝั่งขวามือครับ
ฟ้าสีครามกับแสงทองที่ส่องลง ลำธารเย็นใสไหลโลเลี้ยงพง ช้างพังทั้งสี่อยู่สุขในดง ทุกชีวิตประคงดูแลรักกัน เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้ ชีวิตเรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่ สุขใจไม่หาย เสียงนกร้องไกล ดังเพลงกล่อมใน อ๋อยังฟ้าช้างพังสียายตื่นแต่เช้าตรู่เดินยำทุ่งยำป่าช้างพังสียายสีชีวิตสู้ขมูลนำทางมาลีตามติดคู่คุณสนเหลือเกินคำแพงก็แสนรู้ใครว่าแกแล้วต้องยอมใครว่าต้องอยู่อย่างเงียบเงียบช้างพังสียายไม่เคยฟังยังคงเดิน
ยายขัดเสร็จยายจะทิ้งไม้ครับแล้วก็ใช้
ต่อไป ชีวิตมันต้อง
งวง
มีความหมาย
นะครับขัด ต่ออีกครั้งหนึ่งนิดๆ <laughs> หรือใช้ขาครับขัด
จะผ่านอะไรมาอ้อช้างพังสียาจากปนามาไกล
ถ้ายายยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงจุด <laughs> ยังไม่หายคัน หรือยังไม่สะอาดยายก็
ช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนานช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล
จะหยิบไม้มาขัดต่อ
เคยทำงานหนักเคยลากสูงมานัก วันนี้ได้พักผ่อน สบายใจเหลือล้น มีคนดูแลเอาใจ ให้กินให้ใช้ ชีวิตบั้นปลายช้างพังสี่ยาย สุขสันต์รังรักษา ใครว่าแก่แล้วต้องยอม ใครว่าต้องอยู่อย่างเงียบเงียบช้างพังสี่ยายไม่เคยฟัง ยังคงเดินหน้าต่อไป ชีวิตมันต้องมีความหมาย ถึงแม้จะผ่านอะไรมาโอ้ช้างพังสี่ยายจากบ้านนามาไกล ช้างพังสี่ยายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนาน ช้างพังสี่ยายอยู่ในใจตลอดกาล เสียงร้องกองไพ่เสียงช้างพังสี่ยายกึกก้อง เรื่องราวของพวกท่านจะเล่าขานไม่สิ้นสุด พวกเราจะจดจำช้างพังสี่ยายตลอดไป ให้สมกับความรัก
ยายน่าจะพอใจแล้วครับ
ช้างพังสี่ยายมีให้เรามา
แต่ยังใช้งวงครับในการลูบไล้อยู่ <laughs> ยายก็จะมีโมเมนต์ การดูแลตัวเองอย่างนี้แหละครับ ยังไม่พอใจครับ ยังอยากขัดต่อ <laughs> อ๋อยายดูตาของยายครับ ตายายติดเชื้อ ยายน่าจะคันนิดๆครับ ใช้ไม้เก่า น้องควานบอกว่าตาด้านซ้ายของยายครับ มีน้ำมีน้ำตาไหล ยายน่าจะเล่นดินโคลนแล้วก็ติดเชื้อครับ เมื่อกี้ยายเอาไม้ไปเขี่ยที่ตาด้านซ้ายครับ อันนี้ยายน่าจะขัดฟัน ยายยังรู้สึกมีความสุขอยู่ในการขัดตัว <laughs> ก็ดูยายขัดตัวกันยาวๆเลยครับ
โอ้ช้ งพังสียายจากบ้านนามาไกล ช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนาน ช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล ช้างพังสียายบ้านนา ตลอดไป
ยายคูณผู้รักความสวยงามครับ <laughs> เล่นดินเล่นโคลนเสร็จแล้วครับ มา ขัดตัวที่ต้นไม้พร้อมด้วยการหยิบกิ่งไม้ขัดตาม ซอกตามหลืบตามกะโหลกตามปากของยายครับ หยิบมาต่อครับยายยังไม่หยุด <laughs> เป็นความสุขของยายเราก็มีความสุขไปด้วยครับ ยายเหมือนแกล้งเลยครับอยู่ฝั่งโน้นยายขัดฝั่งนี้ <laughs> พอมาฝั่งนี้ยายไปขัดฝั่งโน้น ยายแกล้งหลานอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับรอดูฝั่งนี้แหละ ตาด้านซ้ายของยายครับที่เห็นยายขัดเมื่อกี้ครับ มีน้ำตาไหลครับยายก็เอาไม้เขี่ยออก ยายน่าจะติดเชื้ออักเสบนิดหนึ่งครับ จากการเล่นโคลนนี่แหละ หมอก็มาดูรักษาเรียบร้อยครับ ยายก็สบายตัวละไม่เป็นอะไรละ ก็เล่นโคลนต่อ <laughs> วันนี้พามาดูยายขัดตัวครับเล่นดินเล่นฝุ่นเสร็จแล้วก็ เล่นดินโคลนเสร็จแล้วก็ขัดตัว ขัดตัวก็มีหลายรูปแบบครับใช้ลำตัวขัดกับต้นไม้ หรือใช้งวงครับหยิบกิ่งไม้มาขัด เหมือนยายคูณตอนนี้ครับกำลังหยิบกิ่งไม้ ที่ สมเนื้อสมตัวกับยายครับมาขัด <laughs> ไม่เหมือนยายคำมูลครับหยิบกิ่งไม้เล็กๆเองมาขัด ตัวที่ตะมุตะมิใหญ่ๆ <laughs> ตอนนี้ยายก็ขัดหลายด้านแล้วครับก็น่าจะพอใจ ในในสิ่งที่ยายทำแล้วมีความสุขแล้วครับ เราเห็นก็มีความสุขไปด้วย ก็ในกิจวัตรประจำวันของยายในบ้านป่าครับเข้ามา ต้องคอยมองคอยสังเกตคอยดูครับว่ายายจะทำอะไรให้ดู จะบังคับให้ยายทำไม่ได้ครับ เคย โยนกิ่งไม้ให้ยาย บอกว่าขัดฟันให้ดูหน่อย ขัดตัวให้ดูหน่อย <laughs> ยายหยิบกิ่งไม้ทิ้งเลยครับ ถ้ายายตอบได้ก็ เดี๋ยวจะเฟี้ยงกลับเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นครับ ยายไม่ใจร้าย <laughs> บอกให้ยายทำให้ดูยายจะไม่ค่อยทำครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่บอกยายก็จะทำตาม สิ่งที่ยายอยากจะทำครับ ตอนนี้ก็ยังหยิบกิ่งไม้มาอยู่ครับ ก็น่าจะขัดต่อครับ ยายแกล้งอ่ะ <laughs> มาอยู่ฝั่งนี้ยายขัดแต่ฝั่งนู้น ยายรู้ครับ ยายรู้ ยายฉลาดมาก เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นอีกทีครับ ไม่รู้ว่ายายจะมาขัดฝั่งนี้ไหม <laughs> ดูครับ ยายจะแกล้งเราเปล่า
ช้างพัง สี่ยายอยู่ในป่าใหญ่ ยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพงในใจ เดินลำธารเย็น สบายไม่วุ่นวา
ยายหยิบมาแล้วครับ
ย ลมพัดไผ่เสียงนกสายร้องกล่อมไผ่
ขัดไปที่ท้องก่อน
เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้ ชีวิตเรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ
สุขใจไม่หาย เสียงนกร้องไกลดังเพลงกล่อมใน
หยิบมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยครับยายแกล้งจริงๆด้วย เราอยู่ฝั่งนู้นตั้งนานครับยายไม่ขัดพอมาฝั่งนี้ ยายก็ไปขัดฝั่งนู้น <laughs> ยายรู้ครับยายรู้ เดี๋ยวบอกยายก่อน ยายขัดฝั่งนี้ให้ดูหน่อย ขัดฝั่งนี้นะฝั่งที่กำลังถ่ายนี่แหละ ยายสวยมากเลยวันนี้ หยิบกิ่งไม้มา หยิบขึ้นมายายแล้วก็ขัดฝั่งนี้นะ ยายคูณผู้รักความสวยงาม <laughs> ยายแกล้งยายแกล้ง ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยที่สุดก็ มีความสุขที่ยายได้แกล้งเรา <laughs> เราก็มีความสุขครับที่ให้ยายแกล้ง ต่างคนต่างมีความสุขก็ เป็นเรื่องของ มิตรภาพอันดี <laughs> ยาย ขัดฝั่งนี้ให้ดูอีกนิดหนึ่งนะถ้าไม่แกล้งนะ นะหยิบไม้มา อันนี้ไม่ได้ตัดนะครับลองดูสิ <laughs> ยายจะแกล้งหรือเปล่า ถ้ายายแกล้งอีกทีนี้ก็ ต้องต้อง ต้องคุยกับยายแล้วแหละ <laughs> ยายน่าจะพอแล้วครับ ขัด นานละ ก็จะยืนพิงขัดตัวอยู่อย่างนี้ครับสักพักหนึ่งก็ ไปหาอะไรกิน ส่วนยายคำมูลกับยายมาลีครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับได้ยินเสียงอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาสักหน่อยพอพูดถึงก็ส่งเสียงมาให้เลย เดี๋ยวดูยายคูณอีกทีว่าจะหยิบขัดฝั่งไหน ต้องหยิบแน่นอนแหละแต่ไม่รู้จะขัดฝั่งไหน อ่ะหยิบแล้วครับ <laughs> ยายแกล้งครับยายแกล้ง <laughs> ยายแกล้ง เอฟ ซี ทุกคนเลย <laughs> ยายแกล้งแฟนคลับทุกคนเลยไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับยายเดี๋ยวไปดูยายมาลีกับยายคำมูลก่อน
ยายคำมูลชอบเล่นน้ำลำธารใส
เมื่อกี้ครับยายคูณขัดตัวอยู่ฝั่งโน้นครับ
ยายมาลีชอบกินใบไผ่ใน
มาฝั่งนี้ก็จะเป็น
ป่าใหญ่
ยายมาลีกับยายคำมูลสองยายครับผู้น่ารัก
ยายคูณหลับ ใต้ร่ม
<laughs> กำลังเล่นดินฝุ่นกัน
ไกล
ยายคูณเล่นดินโคลนครับยายคำมูลกับยายมาลีเล่นดินฝุ่น
ยายคำแพงยิ้มสบายหัวใจเบิกบาน
สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยาย ด้วยดีตลอดมาครับส่งกำลังใจมาให้ยายได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ครับ ดูโฆษณาด้วยการไม่กดข้าม
ชีวิตเรียบง่าย
ผมเจริญเชิญชมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่
ยายคำมูลยายมาลี
สุขใจ
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ
ไม่ เสียงนกร้องไกล ดังเพลงกล่อมใน